เสียงฝีเท้า
KMM TH.
เริ่มดังขึ้นจากโถงบันไดตอนตี 2 เราสะดุ้งตื่นทันที เพราะอยู่คนเดียวมาหลายคืน มันค่อยๆ ใกล้เข้ามาทีละก้าว หนักหน่วงเหมือนคนตัวใหญ่เดิน ทว่าบ้านล็อกสนิททุกบาน หัวใจเราเต้นระรัว พยายามตั้งสติฟังเสียงที่ก้าวผ่านหน้าห้องไปอย่างช้าๆ จากนั้นมันก็วนกลับมา เสียงหยุดลงตรงหน้าประตูห้องเราพอดี ไม่มีเสียงคนหายใจ เรากลั้นหายใจ หวังว่ามันจะผ่านไป แต่กลับได้ยินเสียงขูดเบาๆ ที่ลูกบิด ความเย็นยะเยือกแล่นไปทั่วร่าง เราหลับตาแน่น ไม่กล้าแม้จะขยับ ผ่านไปสักพัก เสียงนั้นก็เงียบลงไปเอง ความเงียบที่น่ากลัวกว่าเสียง นับจากวันนั้นเราไม่เคยนอนหลับสนิทอีกเลย ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง